เป็นยังไง
โอ้ยเป็นเหงาเลยตัวนี้งามเนาะ
นะครับอุ้ย นี่นะครับ โอ้ยเป็นกอบเป็นกำอยู่ครับนี่ ดอกใหญ่กว่านิ้วโป้งมือหนึ่งเลยครับ เรียงเลยมานี่ครับ
เป็นมือเลยจ้ะมือ
อืมเพิ่งเขาก็เห็นแล้วด้วยครับ
นั่นแม่นอีดีตัวละ
โอ้ยไปเบิ่งนะครับ
เป็นหมูเลยตัวนี้
เหลืองเรียงสีเลยครับเห็ดชนิดนี้นี่มองได้ตัวนี้เป็นกอเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบามินกับหนึ่งหนึ่งในเสาร์ที่เท่าไรหนึ่งหนึ่งมัน
ในเสาร์ของวันที่สิบเนาะจ้าตรงกับวันพุธจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดที่เก่านะครับเนาะ
แม่นจ้า
เขามาป่าบันสังหอมนะครับพิกัดบันสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิได้เห็ดหยังเนี่ยหลังจากว่าให้ได้เพิ่งแดงซี่เพิ่งแดงขาลายน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าเพิ่งแดงขาลายออกใหม่เนาะ
อ่ะไปลุ้นกันเบิ่งครับ
พะจ้า
เริ่มต้นเข้ามามื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างเป็นตะแจ่มใสนะครับม่วงกว่าๆแล้วครับตอนนี้ เข้ามาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงขาลายใหญ่ก่อนนะครับ ขามห้องมานี่น้องหนึ่งถ่วงยังนออุ้ยผุนแสดงว่าพอแล้วครับ ไปเบิ่งครับดอกสีงามจะเป็นจังไดมื้อนี้ อืมนี่นะครับ
งามเฮงเนาะ นะคะเพิ่นอุ้ย ผ่าหักใหม่เลยไอ้วิน เดี๋ยวออกก่อน นั่น ปุ่นน่ะ
บนขาครับปลายขาจะเป็นสีทอง
เงินจ้ะ
ดอกหน่อยปิดไว้นี้
จ้ะ อืม
เลี่ยงสามไปเลยครับ เก็ดขาสีใหญ่ได้ครับดอกใหญ่กว่าผึ้งแดงสีนั่นหนึ่ง
เนียนจ้ะ
รสชาติในกระจัดในเกรดเอครับที่ผมบอกนะครับ
ปาดเอาเลย ตัวนี้
บางท่านเพิ่นว่าขามันสิขมบ่ขมเลยครับขานี่
บ่มีขมจ้ะมีแต่แบบแสบยำกรุบๆเลยเนาะไอ้วินออกหวานนิดๆเนาะเห็ดนี่เนาะ
แม่นครับนี่ครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่เพิ่นเนาะครับ อยู่พุ่นอีกบ่หนึ่งหนึ่ง
จ้าขาจอยเลยไงวิน
ข้ามทางนะครับ ใบตองใบไม้แห้งเริ่มหนาหน่อยหนึ่ง
นี่จ้ะ
เข้ามาในมอง เห็นได้หลายหมู่บ้านนะครับ
พอเลยจ้ะ อืมพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม ตีกับสิมูใหญ่ได้ครับคือผมบอกเมื่อวานนี้นะครับ
โอ้ยจะออกมานี่ โหดคักนะ โอ้ยมันไม่เย็นหลายอีกหลายวินมานี่
วิธีการเก็บให้ได้เก็บได้หลายมือนี่ก็เก็บแบบน้องหนึ่งนี่นะครับ
จงไหวเนาะดอกหน่อยวินเนาะ
จงไว้แล้วก็บ่ต้องเคลียร์บ่ต้องอันนี้ครับก็ปิด ใบใหม่ไว้นำนะครับ ความชุ่มชื้นมันก็สิยั่ง
แม่นจ้ะ
อยู่ใส่อีกบัดหนึ่ง
โอ้ยอยู่พุ่นก็แม่นไอ้วินอยู่พี่ก็แม่นนะ
ดอกใหญ่กว่านี้ปุ่มมือน้องหนึ่งนี่ครับขากับดอกเพิ่นนี่นะ
นะงามๆเนาะ
ดอกหนึ่งครับ นี่ก็แม่นนะครับสีเพิ่นขนาดสีแดงยังกลมกลืนอยู่ในนั้นหนึ่งกับใบไม้แห้ง
แม่นจ้ะ
เป็นจังได
น้องหนึ่งเก็บเสี่ยวเฮ็ด
เก็บ
เก็บไปให้แม่แม่ว่าเก็บมาให้เด้อสิแจงเพิ่นว่า
เสี่ยวเห็ดบดดินหรือว่าเป็นเห็ดเผิงเนาะครับ
แม่นจ้ะ อืม ลูกเขาเรียกกัน อืม
จากดอกหนึ่งหนึ่งอย่าง
งามแห้งจะสามเห็นสามไอ้วิ่งอยู่นี่
เกินไปกับบานเนี่ยวันนั้นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอาไปทีละดอกนะครับจังสิชัดเนาะ
จ้ะ
ใช่อีกหนึ่ง
นี่ดิไอ้วิน
ดอกที่สามนี่วะ
นี่ดิ <laughs> ดอกที่สามมีลูกหลอดจ้ะ อืมแต่ว่าขายาวอยู่คุณนะ
หาไปอีกเบื้องกว้างอยู่ได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกนี้นอนมันเลยขายาวหลากฉากเลยครับ
ปลูกอีกเลย
ใช่
นี่
มีการ งาไม้แห้งครับ
อืมใส่นอกขาไป
ใจอีกหนึ่ง
โอ้โห เดี๋ยวเด้อจะให้ดู คุณนะ
อืม
บ่ธรรมดาได้นี่ขาเพิ่น ขา คุณนะ
อืม ไปมองเป็นแปลนมาได้หนึ่งหนึ่งยานเหยียบดอกหน่อยเพิ่นครับ เห็นอีกกี่บ่บัด
นี่นะกัน
นะครับ
ทุกดอกอยู่นี่
ตั้งแต่ก็มีบ่ตรงนึง
นี่ดิขาเพิ่นนี่มันดิ
อ้าวคือสีไปเป็นเจนดอก
ใช่ละ เอาออกก็บ่ได้บัดนี้ ใช่ละขาเพิ่น
เห็นบ่ครับเสือขาวๆเป็น เสือลงหลุมเนาะ
นี่ แม่นจ้ะ
ดอกหน่อยได้หนึ่ง
เด้
นี่ดอกหน่อยขาเครือขาเครือใหม่นะ
นี่ก็แม่นแน่นี่ เสือเพิ่นนั่นนี่เนาะ
เสือเลยหนึ่งหนึ่งขาวๆ
เอาเสือกระทุ่มใบให้เขา เอานี่เด้วิน
ไปแล้ว
เอาไปตองมาจมไป พี่อีกได้วินนี่เด้ นี่นี่
ใจอีกหนึ่ง
เห็นบ่เห็นบ่น่ะ นี่ นี่ดิ
ดึงออกมาเลย โอ้เป็นกอบเป็นกำอยู่ครับนี่
พี่อีกพี่พี่
ตาก่อนครับเฮ็ดจังบ่ซ้ำ จังมาเอาดอกไม้
กอดคงไม่เก็บเห็ดเลยแบบนี้
ทางนี้อีกบ่นึง
นี่จ้ะ
จักดอก
นี่ก็แม่น
ขานหาเลยนะครับเจอก็เคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
โอ้พี่อีกสองดอกพี่พี่
สีสดใสขาลายเป็นเกล็ดเลยครับ
บึงสภาพกันจังขานหน่อยวินเนาะ
ว่าฝนตกมาใหม่ก็อันตรายกันนะครับ
เมียนจ้ะ
ทางใดอีกหนึ่ง
นี่เด้วิน
ผลอีกบ่
นี่สองดอก ดอกนี่ดิไอวิน
ได้ยังไง
เห็นบ่นี่ เห็นนี่บ่ นี่ดิ ขีมออกมาเลย
นี่โล่งๆครับบ้านดอกนี้
ขา
ย่างหาไปเรื่อยไปอีกหนึ่งหนึ่งพี่ แล้วมันจะเหยียบเป็นไม่เป็นผาง ขาลีไปในใหม่ๆ
เพิ่นมักขาเพิ่นอยู่ในอันเป็นหูหูเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
นี่น้ำหลุมเด้เพราะว่าน้ำ ฝนตกมาก็กระเด็นลงหลองลงหู เสือเพิ่น
จ้ะ
ห้องหันคือจังยางมาละทาง
บ่ทันคักเลยพี่ยางลบมาใหม่พออีกละ
พออีกแล้ววะ
พออีกแล้ว ว่ามันอยู่ดอกเดียวบ่แม่นตัวนี้
อยู่โล่งๆอีกบ่บัด กลางหนองเลยครับ
สองคนตัวนี้ โอ้ยงามแฮะ
ใช่แล้วหนึ่ง
โอ้เป็นตัวไอ้วินสีเพิ่น
เออเห็นแล้วครับ
เนาะ ดอกไม้เพิ่นจังไว้เนาะ เอาตัวนี้ได้อยู่ด้วยนี่ไอ้วิน ตัวนั้นจังจงตัวนี้เอาอยู่
นอนเลยครับ
ตัวนี้นอนถาเนาะเพิ่นสงสัยสิเมื่อย
มีปลาลางเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาฝนบ่ตกบ่เพิ่นนะ
เพิ่นว่าฝนบ่ทันฮอดแต่ว่าน้องนึงกับวิวินก็บ่ทันได้ขึ้นไปดอกเนาะ
เห็นบ่หนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ ลงเลิกๆก่อนจ้ะ เอาขาเพิ่น
เป็นยังไง
โอ้ยเป็นเหงาเลยตัวนี้
ใส่หนึ่งหนึ่ง นะครับที่พาเบิ่ง หนึ่งหนึ่งภูมิใจนำเสนอแห่งครับ
งาม งามเนาะ
นะครับอุ้ย
อืม นะ
ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ อืม อืมสิเก็บได้กล่องที่มาทันบ่
ไปเรื่อยๆก็ หาอยู่สิแหละครับเพราะว่าเพิ่นกะหรี่ใบใหม่นี่สีน้ำตาลคือกันแห้งนะครับ ครับขายครับขากับดอกสีแดงเพิ่น ครับ
นี่จ้ะ สี
ข้างๆกันนี่ตรงนึง
ข้างๆนี่บ่แม่นได้วินหมักผอกนี่ นึงบ่เก็บได้หมักผอก
อืม เรียงเลยมานี่ครับ
เป็นมือด้วยจ้ะ อุ้ย
หลุด
เอาคนเอาคนเอาหัวคนกันนะพี่
นี่ดีดอกหนึ่ง
หาอยู่เลึกๆ
อ่าเป็นก็บางหมองก็อยู่เลิกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บางหมองก็อยู่ตื่นครับ
บางหม่องก็เอาหยากพุ่น
ทั้งนี้เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เฮ็ดผึ้งติ๋วไอ้วิน
เฮ็ดเผิงติ้วโอ้ยไปเบิ่งนะครับ
นี่ เป็นหมู่เลยเด้อนี่
ครับลักษณะดอกเพิ่น
อืม
แกงนี้บ่มีรสขมรสเฟือนเนี่ยนะครับเบิ่งขาเป็นสีเหลืองๆสีทองคือกันครับ
แน่นๆหน่อยวินเนาะ
นี่นะครับดอกเป็นสีขาวนวลเลยเนาะน้องหนึ่ง
อีกชนิดหนึ่งนี่หน่อยวินเนาะ
นี่ออกมาอีกแล้วครับ
โอ้ เป็นดอกงามจ้ะ
น้องหนึ่งข้างบนนี้วะ
เอาอีก อืม
ตัดเอาเด้อน้องหนึ่งตัดสูงๆนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่นมีดอกน้อย คนอีกนี่
อีกจ้ะ
นี่อย่างสีเลยครับ
มีแต่ดอกจุ่มๆพุ่นเนาะ
เห็ดเผิงติ้วนะครับเพิ่นเอิ้น
กินได้คือกันน้อยๆวินเนาะ
โอ้ยแซ่บ
พี่น้องเพิ่นถามว่าอันเห็ดเผิ่งนี่กินได้ทุกชนิดบ่กินได้ทุกชนิดเพราะว่าแต่ว่าจะมีรสชาติขมกับบ่ขมเนาะ
แม่น แต่ว่าตัวนี้นี่บ่ขมบ่เฟือนครับ
แม่นจ้ะ
แกงแซ่บแกงหอมแกงหวาน
แต่ว่าสิมีรส ส้มอีกหน่อยๆเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น เปรี้ยวอมหวานครับ
แล้วนี่ดิ
ใส่อีกหนึ่ง
นี่ดิน้องนึงเอามือทับที่นี่ บ่เห็น ที่
เห็ดชนิดนี้นี่มองได้ได้เกิดเกิดจะเกิดนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจะสิเกิดพร้อมกันก็ ก็ไปผึ่งแดงสีเนาะส่วนมากเนาะ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นกอเลย แดงซี่เห็ดบดดินแต่เห็นเห็ดชนิดหลักอีบ่โดนครับ
เริ่มแล้วล่ะเนาะไอ้วินเนาะบดดินจะออกแล้วจ้ะน้องๆคิดว่า
แม่น ไอ้หนึ่ง ผสมกันโอ้ยนะครับ
มีแต่แบบจุ่มงามเนาะ
ของแสบอีกชนิดหนึ่งเลยครับ
จ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นจะคล้ายๆเห็ดเพิ่งไข่เพิ่งขาวๆนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะเพราะว่าสีขาวน้อยวินเนาะ
แม่น
นี่
บางดอกก็จะคล้ายๆเพิ่งสาดเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เดี๋ยววิน ตุ่มตุ๊ปุ๊
โผนไปเลยนะครับ โผน ดินก็ยังซุ่มๆอยู่นะน้องหนึ่ง
อุ้ยฝนตกเลยวิน มันซุ่มที่ได้เปียกหมดหยอดไปแล้ว
หวานแห้งซุ่มแห้งครับ นี่น้องหนึ่ง
ใส่
เห็ดตัวนี้
โอ้
แกงเสียบแกงหอม
ถือกันแล้วล่ะเอาเอาซะ
หวานเปรี้ยวนิดๆครับ หวานอมเปรี้ยวคือมาผลไม้นี่น้องหนึ่ง
เฮ้ยน้องเห็นพี่พี่
กินเพิ่นนี่สิหอมตามสไตล์เห็ดเผิงนะครับ
เสียบได้น้อยวินนะ
อันใดเคยกินเห็ดเผิงก็กินแบบนั้นแหละครับเห็ดชนิดนี้
จ้ะ อืม
นี่เห็ดญี่ปุ่นครับ จะว่าสิบ่คิ้วคือเห็ดน้ำหางนะผมว่าคิ้วได้ครับเห็ดญี่ปุ่นผมซื้อมากินลองเบิ่ง
แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเนาะ
แม่น บางท่านอาจจะว่าหอมอยู่แต่ส่วนตัวผมนั้น หอมบ่สู้เห็ดเผิงป่าบ้านเฮาครับ
เป็นหมู
ขึ้นโน่นไปบนบนตรงนึง
ขึ้นโน่นเลยยินเตือนสงสัยเติมน้ำมันหลายเริ่มขึ้นโน่นแล้วได้บัด
<laughs>
แม่นอยู่บ่นี่ขาวๆน้องนึกว่าแม่นเนาะ
สีโดดเด่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ใช่น้องหนึ่งเปิดเบอร์ไม้เอาเนี่ย
ว่าแม่นอันเฮ็ดการ์ตูนหน่อยวินนะ พุ่นน่ะ
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
นี่จับแล้วจะเป็นสีแบบนี้ได้บัดเริ่มแล้วได้นี่ เป็นสีส้มๆเลยนี่
ก็ถือมือเนาะ
แม่นจ้ะ
จังว่าเลย รสชาติปลายสัมผัสเพิ่นคือ
นี่จ้ะเริ่มเป็นสีแบบนี้แล้ว
สมคือผักติ๋วนะครับมันก็เลยเห็นว่าเพิงติ๋วครับ
จ้ะ
อ่าคือโนนมาแล้วก็
โอ้แล้วน้อยวินเนาะ
เพิงแดงขาลายครับเอาเพิงติ๋วแล้ว
อืม
เป็นอีกหนึ่ง
จ้ะ
เห็นบ่นี่ อยู่ข้างกระตานี่หนึ่ง
เหยียบเลยได้นี่ไอ้วิน ดูขาใช่ไหม เอา ดอกหน่อยพอ จ้ะ
อีกหนึ่ง
จ้ะ
ขึ้นโน่นแล้วก็ลงมาห้อง
คุณคุณดูอีกคุณ
เห็นอีกบ่น้องหนึ่งมัน นี่นะครับ น้องหนึ่งเหยียบตีนครับ อยู่ครับอยู่แก่แม่งนะครับน้องหนึ่งเหยียบตีนเลยครับ ทางคุณที่มาน้องหนึ่ง
คุณนี่นี่จ้ะ
เออ ครับ นี่นะครับลักษณะ ต้นไม้แม่เพิ่นที่เป็นเสือนะครับนี่คือต้นกระบากนะครับนี่เป็นดงกระบากปลาซี่อยู่แกมกันนะครับ ก็หาขึ้นมาทั้งโน่นแน่น้ำหองเนี่ยแหละครับลงไปนี่ก็เป็นหองนะครับ ขวามือผมนี่ก็เป็น ข้างทางนะครับแถวนี้เขาเอิ้นเรื่องบากบ่ครับเพิ่นเอิ้น นี่นะครับ บอกหมองบอกไม้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องชัดๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่แถวนี้นะครับ นี่ก็ทาง ก็มาหาก็ให้มันมาทุกคนนะครับ เบิ่งสภาพกกใหม่และเฮ็ดหยังน้องหนึ่งบาน
มันเฮ็ดถึงเขาแล้วเนี่ยไอ้วิน
อืมเพิ่งเขาก็เห็นแล้วเด้อครับบัด
นั่นแม่นอีดีตัวละ
อ่าครับตอนนี้ก็เก้าโมงห้าสิบเก้าย้ายมองย้ายไม้ มาป่าได้น้องหนึ่งบัด
มาปลาบัดน้องมิกเนาะลองเบิ่งปลาย่างเนาะ
แม่นทางกลับบ้านนี่แหละครับ
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
แม่นมาเบิ่งป่าย่างหน้านะครับ แต่ว่าเห็นหลาย คนหลายท่านเพิ่นมาเก็บอยู่หมู่บ้านครับแถวนี้ อ่ะไปลุ้นกันเบิ่งครับในป่าย่างหน้าบ้านน้องเมฆนี่ สิมีเห็ดหยังเนี่ยครับ พอแล้วบ้านน้องหนึ่ง
พอแล้วจ้าเห็ดปลาย่างนา
เห็ดหยังล่ะ
เห็ดผึ่งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลือง นี่เห็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ่งอีตันจ้ะ
กับเต่าโอ้
โอ้ยบ่ได้เด้อไอ้วิน
อะไรเป็นเป็นเสือใช่ไหม
เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นมาเกิดอยู่นี่
นี่นะครับมาฮอด บ้านน้องเมฆเนาะครับก็ตอนนี้ก็จนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนะครับหา เห็นเห็ดสองดอกนะครับอยู่ป่ายางนาเห็นแต่ห้อยเพิ่นนะครับ ห้อยเพิ่นเกียร์ลายอยู่ครับ เพราะว่าเขามาสวยนะครับไม้นี่เป็นไงน้องหนึ่ง
ประมาณคือเก่าจ้ะพี่น้องไปหมานอยู่บ้านสังหอมพุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นี่นะครับ
หมายแรกเนาะ
เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลาย กับเห็ดผึ้งติ้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ผึ้งเขาก็มีได้ครับอยู่ทางสังหอมเนาะ
ดอกหนึ่งเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าเห็ดก็มีแต่ดอกงามมีแต่จูมเนาะ
แม่น ก็นี่เป็นคำเป็นขายก็ได้หลายร้อยได้น้องหนึ่งเห็ดใหม่แนวนี้เนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับ ลักษณะเบิ่งไกลๆอีกทีนึงนะครับ เห็ดขาใหญ่ๆผึ้งแดงขาลายครับ เห็ดผึ้งขางามนะครับเรื่องคนเป็นเดิน
จ้า
ผึ้งแดงขางามเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องไปรอปลาหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะเขาบ้านสังหอมไม้แหลกกับมันอยู่จ้ะพี่น้องกับเต็มตาหน่อยเนาะจ้ะมาส่องเบิ่งว่าเห็ดผึ่งเขาขาขนสิเกิดบ่ในป่ายางหน้าก็ยังอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินหรือว่าหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับ ผม ในวันพุธที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผมมื้อนี้ก็ยังหมานอยู่นะครับเป็นเห็ดงามๆครับเห็ดออกใหม่กับเป็นเห็ดผึ้งติ้วนะครับ เห็ดผึ้งแดงขาลายมองเขาไปเก็บเมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบนะครับ ผม ก็มีเห็ดแนวใหม่เห็นเห็ดผึ้งเขานำอยู่นะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยทุกท่านไว้นำนะครับ ผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับ ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ